ในทวีปแอฟริกานะคะก็ต้องบอกว่าผู้ที่ประกอบพิธีเวทมนต์ดำนะคะหรือว่าวูดูเนี่ยที่นั่นเขาก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะจะพาไปดูตลาดนะคะต้องถือว่าเป็นตลาดขายเครื่องรางนะคะที่นำไปประกอบวิธีพิธีวูดูเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะคะอยู่ที่ไหนคะ
อืม ครับ อืม ครับอยู่ที่ประเทศโตโกนะครับที่กรุงโลเมเป็นเมืองหลวงนะครับปกติแล้วนะครับเวลาเราไปเมืองหลวงของประเทศอื่นก็จะอย่างมาไทยก็จะไปดูวัดนะครับไปอิตาลีก็ไปหอเอ็นเมืองปิซ่าแต่ว่าไปที่กรุงโลเมต้องไปดูตลาดนี้เลยนะครับตลาดขายเครื่องรางที่ชื่อว่าอาโกเดเซบาครับ
ค่ะ อืม อืม ตลาดแห่งนี้นะคะก็มีชิ้นส่วนของสัตว์ประเภทต่างๆค่ะอย่างที่เห็นนะคะมีหัวจระเข้มีค้างคาว นกแร้ง หัวลิง หัวม้า หัวเสือดาวงาช้างกระดูกส่วนต่างๆของสัตว์ต่างๆเนี่ยมีทุกประเภทนะคะ
อืม ครับและจริงๆแล้วไม่ใช่สำหรับคนที่ประกอบพิธีกรรมอย่างเดียวนะครับนักท่องเที่ยวก็นิยมไปที่ตลาดแห่งนี้นะครับเมื่อไปแล้วนะครับหลายคนก็บอกว่าจะมีการต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะครับจากผู้ดูแลตลาดก็จะพาไปดูนู่นไปดูนี่นะครับเขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรนะครับอยากจะมีลูกแต่ว่าไม่มีนะครับวิ่งช้าอยากจะสอบสอบไม่ค่อยดีนะครับก็มาที่ตลาดแห่งนี้แล้วก็ซื้อเครื่องรางของขลังไปสักหนึ่งชิ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รับรองว่าสามารถแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอนครับ
อืมอย่างเช่นค้างคาวนะคะก็บอกเลยว่าถ้าคุณพกค้างคาวไว้เนี่ยก็จะเดินทางโดยปลอดภัยนะคะหรือว่าอย่างเช่นถ้าเกิดซื้อหัวจระเข้แล้วก็เอาไปไว้ที่บ้านนะคะก็จะเชื่อกันว่าถ้านำไปไว้ที่บ้านแล้วก็จะเป็นการป้องกันขโมยหรือว่าอันตรายก็คือหัวจระเข้นี้ก็จะช่วยเฝ้าบ้านคุณได้ค่ะ
อืม อืมครับแล้วถ้าเกิดว่าผมชักหน้าไม่ถึงหลังนี่จะใช้อะไรดีฮะ
โอ้เดี๋ยวต้องไปถามนะคะบรรดาหมอผีที่อยู่ที่นู่นเอาละกันนะคะแต่ว่าเขาก็บอกนะคะว่าวูดูเนี่ยนะคะเริ่มต้นขึ้นในแอฟริกาตะวันตกนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยยังใช้กันอยู่นะคะในประเทศอย่างโตโกกาน่าไนจีเรียนะคะเขาก็ยังทำกันอยู่แล้วก็มีความเชื่อกันนะคะว่าเป็นการใช้ธรรมชาติในการที่จะรักษาคนเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเขาก็เชื่อกันนะคะว่าคนเราเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติและวูดูเองนะคะก็แปลกันว่าจิตวิญญาณของพระเจ้านะคะชาวแอฟริกานั้นเขาก็เลยเชื่อกันนะคะว่ามนุษย์เองก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเหมือนกันก็เลยนำธรรมชาติหรือว่าสัตว์ต่างๆเหล่านี้นะคะมาช่วยบำบัดตัวของพวกเขาเองค่ะ
ครับ